คุณผู้ชมมีภาพยนตร์ในดวงใจบ้างไหมคะ แล้วถ้าพูดถึงบรรยากาศของการดูภาพยนตร์ คุณผู้ชมนึกถึงเรื่องอะไรคะ เชื่อว่าหลายคนจะมีมุมมอง บรรยากาศ ความรู้สึก และความทรงจำเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่แตกต่างกัน แต่ละยุคแต่ละวัย แต่ถ้าอยากเห็นบรรยากาศเหล่านั้นนะคะ สามารถมาได้ที่นี่หอภาพยนตร์องค์การมหาชน จะรวบรวมบรรยากาศตั้งแต่การสร้างภาพยนตร์ในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันไว้ที่นี่เลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะจะได้เห็นบรรยากาศโรงภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคอดีต อุปกรณ์ เครื่องมือ การถ่ายทำภาพยนตร์ อุปกรณ์ฉายภาพยนตร์ รวมไปถึงบรรยากาศเสมือนจริงของโรงภาพยนตร์ที่หลายคนอาจจะเกิดไม่ทันก็เป็นได้สำหรับหอภาพยนตร์แห่งนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมจะได้เข้าสู่โลกของภาพยนตร์ ผ่านการเรียนรู้และเพลิดเพลินไปกับนิทรรศการต่างๆที่จัดแสดง ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทย สถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย เมืองมายา นิทรรศการกลางแจ้งของหอภาพยนตร์ที่รวมฉากสถานที่อันเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์โลกที่หอภาพยนตร์นะคะ มีการนำชม สอง เส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการกำเนิดภาพยนตร์ เส้นทางศตวรรษภาพยนตร์ไทย ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมนะคะ สามารถให้วิทยากรนำชม หรือจะเดินชมด้วยตัวเองก็ได้ คุณสัญชัยโชติรสเสรณี รองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนกล่าวว่า หน้าที่หลักของหอภาพยนตร์นะคะ คือการอนุรักษ์ภาพยนตร์ไทย รวมไปถึงสารคดีต่างๆ ที่มีการนำเสนอเกี่ยวกับคนไทย รวบรวมเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้
ครับหอภาพยนตร์องค์การมหาชนนะครับหน้าที่หลักๆของหอภาพยนตร์เลยก็คือเราจะเก็บอนุรักษ์ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ไทยนะครับภาพยนตร์เกี่ยวกับคนไทยแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะหนังหนังเล่าเรื่องที่ฉายตามโรงภาพยนตร์นะครับหนังบ้านหนังข่าวหนังสารคดีหนังที่เกี่ยวกับคนไทยต่างๆเนี่ยเราจะพยายามจะเก็บรวบรวมไว้ที่นี่นะครับอันนี้เป็นงานหลักของเราเสร็จแล้วคนก็จะถามว่าเก็บแล้วทำไมเก็บทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่ต้องเผยแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดฉายภาพยนตร์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทั้งไทยทั้งหนังไทยเก่าหนังไทยใหม่นะครับ
อืม
มีการแซมกับหนังต่างประเทศด้วยเพราะเราก็อยากจะให้เทียบเคียงต่างๆหรือว่าให้องค์ความรู้ด้านภาพยนตร์เนี่ยที่มันหลากหลายมากๆนะครับ
ค่ะ
มีทั้งการจัดนิทรรศการพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้กันครับ
อืมเด็กๆหรือว่าคนกลุ่มไหนที่เหมาะกับการมาเที่ยวที่นี่คะท่านรองคะ
โอ้จริงๆหลายกลุ่มเลยครับเพราะเราต้องพูดต้อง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 พูดอย่างนี้ก่อนว่าเริ่มแรกเราก็เข้าใจว่าคนที่มาต้องเป็นคนรักหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เริ่มจากการมีพิพิธภัณฑ์
ค่ะ อืม ต้องคนสนใจ
ภาพยนตร์ไทยอ่ะคนสนใจแล้วก็เนื้อหาก็จะดีมากมีคนนำชมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สักพักเราก็เริ่มสังเกตว่าคนที่มาเยี่ยมชมจริงแล้วมีหลากหลายกลุ่ม
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะดีไซน์กิจกรรมดีไซน์พิพิธภัณฑ์นิทรรศการเนี่ยให้ตอบสนองกับหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
ค่ะ
นะครับเอ่ออันแรกเราเล่าให้ฟังเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะมากับเด็กพอมากับเด็กเนี่ยเด็กมาเข้าเขาก็จะไม่เข้าใจไอ้สิ่งที่พิพิธภัณฑ์มันยังไงครับเราก็เลยมีการจัดนิทรรศการเอ่อภาพติดตา
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นนิทรรศการสำหรับเด็กอธิบายเรื่องที่มาที่ไปของการเอ่อภาพเคลื่อนไหวนะให้เด็กเข้าใจแล้วก็เป็นแอนิเมชันให้เด็ก interactive ต่างๆอันนี้ก็เพื่อสำหรับเด็กนะครับแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอันน่าจะเด็กเกินไปวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอาจต้องการแบบแหมต้องอยากได้มุมถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเมืองมายานะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ยอดฮิตของการถ่ายรูป
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็นเมืองแบบเอ่อเรียกว่าดัดแปลงตึกเก่าๆในยุโรปในอเมริกาที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็เพิ่งเปิดนิทรรศการโรงถ่ายชั้นสามไปซึ่งก็เป็นนิทรรศการที่จะบอกเล่าตั้งแต่
อืม
การทำภาพยนตร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้น post production ตั้งแต่แบบ pre post ถึง post นะครับซึ่งก็จะมีมุมอะไรให้ให้เล่นซึ่งก็จะเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถามว่าใครควรจะมาที่หอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือเรียกได้ว่าใครแวะมาก็จะมีสิ่งที่จะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการได้อันนี้มันเป็นเป้าหมายของเราคือเราก็ดูจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามากับเราเราก็ลองดูอ่ะอันนี้เราขาดตรงจุดนี้นะเราขาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งภายในหอภาพยนตร์นะคะจะมีนิทรรศการโรงถ่าย สาม From Dreams to Reels ซึ่งจะเปิดโลกเบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์ ตั้งแต่กระบวนการทำงาน คนทำงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่างละเอียดทุกขั้นตอน ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะได้รับความบันเทิง ความรู้ และวิวัฒนาการในการสร้างสื่อภาพยนตร์ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ คุณสัญชัยบอกว่านะคะตอนแรกนะคะหอภาพยนตร์แห่งนี้นะคะสร้างขึ้นและไม่คิดว่าจะมีทุกกลุ่มทุกวัยนะคะที่สนใจเรื่องภาพยนตร์เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะได้รับความนิยมกับทุกเพศทุกวัยรวมถึงทุกสาขาอาชีพด้วยค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับจริงๆแล้วที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนะครับอันนี้ก็จะรวบรวมอดีตของภาพยนตร์ไทยจริงๆตั้งแต่อดีตเริ่มต้นเลยครับจนกระทั่งถึง ยุคประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่านะครับคือเราประมาณเขาเรียกว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็นนิทรรศการหนึ่งร้อยปีภาพยนตร์ไทย
อืม
สองพันสี่ร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัว Production ตัว Pre-Production เนี่ยจะเป็นอีกงานหนึ่งที่จะให้เห็นตั้งแต่กระบวนการเริ่มถ่ายทำหนังเลย คุณต้องเขียนบทนะ
อืม
คุณต้องไปคุยกับนายทุนนะแล้วคุณต้องแบบมีประชุมทีมนะ
อืม
แต่ละทีมมีใครทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น นิทรรศการปัจจุบันต้องเรียกว่าไงต้องมี interactive
ค่ะ
คนมีส่วนร่วมด้วยเราก็พยายามจะดีไซน์ มีกิจกรรมให้คนมีส่วนร่วมลองเล่นลองแตะตรงนั้นแต่นี้ก็จะมี
อืม
pop-up มีนู่นมีนี่มาเนี่ยเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจแล้วก็เป็นการให้คนได้มีส่วนร่วมกับ งานแสดงของเราอะนะครับ
สำหรับหอภาพยนตร์นะคะ สามารถมาได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งได้เรียนรู้ผ่านนิทรรศการภาพค้างติดตา นิทรรศการที่จะพาน้องๆหนูๆทุกคนนะคะ ไปค้นหาคำตอบว่าภาพยนตร์เกิดขึ้นได้อย่างไร มีการรวบรวมกระบวนการทำภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคอดีตนะคะจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภายใต้นิทรรศการภาพยนตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการถ่ายภาพยนตร์ การเขียนบท การถ่ายทำจนกระทั่งการฉายภาพยนตร์ในยุคอดีต วิวัฒนาการของการสร้างภาพยนตร์ที่น่าอัศจรรย์มากๆค่ะ โดยเฉพาะความอัศจรรย์ของจุดเริ่มต้นภาพยนตร์ที่เรียกว่าจุดกำเนิดเสียงและภาพนั่นเอง
ภาพยนตร์คือมายา
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเนี่ยวงการบันเทิงมายาแล้ววงการบันเทิงมายาคืออะไรก็คือเขาจะได้รู้ว่าอ๋อไอสิ่งที่เขาเห็นจริงๆมันเกิดจากการสร้างมันเกิดจากกระบวนการประกอบสร้างต่างๆมันไม่ได้เกิดอยู่ดีก็ปลิ้งขึ้นมาแต่มันมีคนอยู่เบื้องหลังนะมันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะรู้เท่าทันภาพยนตร์
อืม ค่ะ อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีก เอ่อองค์ความรู้หนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยตระหนักรู้ตรงนี้แต่พอได้เข้าไปอยู่แล้วได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นครับภาพยนตร์อาจจะไม่ได้เป็นอิทธิพลที่แบบโหเต็มขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันองค์ประกอบอื่นๆอีกเช่นอายุผู้ชม
ค่ะ อืม
หรือว่าเอ่อ วิจารณญาณของแต่ละคนซึ่งมันต้องเกิดจากการสั่งสมของประสบการณ์ดังนั้นไอ้ระบบเรตติ้งที่บอกว่าหนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับเด็กสิบห้านะสิบแปดนะยี่สิบห้าเอ่อต่ำกว่ายี่สิบห้าดูนะอันนี้ก็เพื่อที่จะ
ค่ะ
classify สิ่งเหล่านี้นะครับผมแต่ถามว่าหนังเนี่ยมีบทบาทตรงนี้มากน้อยขนาดไหนผมว่าหนังเองเนี่ยบทบาทสำคัญมากๆของภาพยนตร์เลยนะครับคือการสร้างเอ่อ
อืม
เรียกว่าจินตนาการให้กับคนนะครับทำให้เราได้เห็นทำให้เราได้เปิดโลกนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราอ่านหนังสือเราอาจจะได้ยินข่าวได้ยินอะไรมาเนี่ยแต่เรายังไม่เห็นเรายังไม่สามารถ conceptualize มันออกมาเป็นภาพได้หรือ visual มันออกมาเป็นภาพได้
ค่ะ
ภาพยนตร์มันทำให้เราเห็นสิ่งเหล่านั้น
อืม
นะครับแล้วมันทำเปิดโลกทัศน์เราตรงนั้นแล้วก็มันเป็นความบันเทิงแน่นอนเอ่อโลกเนี่ยเครียดมากนะครับเราทำงานใครทำงานตลอดชีวิตจะรู้โอ้โหเราก็อยากจะใช้สักวันหยุดของเราเวลาที่หยุดเนี่ยไปหาความบันเทิงภาพยนตร์ก็เป็นความบันเทิงตอบสนองสิ่งนั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งได้เรียนรู้เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยทุกหนังทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
มันเปิดมันมันเกิดขึ้นมาได้กับสังคม
อืม
แล้วมันคือสิ่งที่มันไม่ใช่สะท้อนนะครับ แต่ว่ามันคือผลผลิตของสังคมนั้นๆ เราอยากจะเข้าใจสังคมไหนเนี่ยให้ดูภาพยนตร์เขา แต่ไม่ได้แปลว่าเราดูแล้วเราเชื่อว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือมันคือสังคมเขามันไม่ใช่
อืม
แต่มันเป็น reaction ผลกับที่ผลสะท้อนที่เกิดกับสังคมนั้น เช่น สมมตินะครับ หนังที่ดังของประเทศเนี้ยเป็นหนังตลกตลอดเวลาเลยหนังเพราะว่าสังคมอาจจะมีความเครียดสูงหรือเปล่า หรือว่าเออมีความมีความคิดความอ่านอะไรที่ตรงกันตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคือผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่
อืม จุดสะท้อน
ภาพยนตร์เนี่ยมันสามารถเป็นผลผลิต
ค่ะ
องค์ รวมของความคิดของสังคมนั้นๆได้ดังนั้นในแง่ของนักวิชาการอะไรเขาถึงต้องศึกษาภาพยนตร์
อืม
เพื่อจะไปเข้าใจตรงนี้ฮะเพราะถือว่าภาพยนตร์เป็นผลผลิตขององค์ความคิดของสังคมนั้นๆงั้นภาพยนตร์เนี่ยสามารถมีบทบาทที่หลากหลายมากๆเลย
อืม
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มัน มันมันมันเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครที่รักภาพยนตร์จะรู้สึกโอ้โหภาพยนตร์เนี่ยช่างมีคุณประโยชน์หลากหลายเหลือเกินหลากหลายประเด็นมากครับผม
ในในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ล่ะคะหอภาพยนตร์เตรียมอะไรที่จะเสริมให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเรียนรู้มีอะไรเป็นพิเศษบ้างคะปีนี้
ปีจริงๆเราต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราครบรอบ สี่สิบ ปีเราพอดีนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็เลยได้เปิดนิทรรศการล่าสุดคือโรงถ่ายชั้นสามซึ่งเปิดเป็นเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะครับดังนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นโรงถ่ายใหม่อยู่ก็อยากให้มาเที่ยวชมกันใครไม่เคยมาชมเนี่ยก็จะได้มาเห็นเลยครับกระบวนการถ่ายทำหนังตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
post production นะครับคุณจะได้เห็นเรื่องแล้วก็ ในเรื่องที่คุณได้เห็นเนี่ย เรายังคือหอภาพยนตร์นะเราจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องไม่ธรรมดาเราก็อุตส่าห์ไปหาบทภาพยนตร์เรื่องเอ่อสงครามชีวิตนะครับซึ่งเป็นบทที่คุณเชิดทรงศรีซึ่งเป็นผู้กำกับชั้นครูของประเทศไทยเนี่ยเขียนไว้แต่ไม่ได้มีโอกาสได้สร้าง
ค่ะ อืม อืม
เราก็เอาบทนั้นเนี่ยมาให้คุณสมเกียรติวิทุวานิชซึ่งเป็นผู้กำกับปัจจุบันเนี่ยลองสร้างดูซิ
อือฮึ
แล้วก็เราก็จำลองไอ้สิ่งกระบวนการสร้างเนี่ยมาอยู่ในนิทรรศการดังนั้นผู้ที่จะมาเยี่ยมชมเนี่ยถ้าเป็นคนสูงอายุหน่อยรู้จักคุณเชิดก็จะได้สิ่งที่คุณเชิดต้องการ เด็กลงมาหน่อยที่ไม่รู้จักคุณเชิดอย่างน้อยคุณก็จะได้ในสิ่งที่กระบวนการการทำภาพยนตร์นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเด็กน้อยๆนะครับอาจจะแบบเอ้ยจะเหมาะสมไหมมาเนี่ยให้มาให้มาให้ลองมาดูนะครับผมว่าเด็กเองก็จะ enjoy เพราะเรานิทรรศการเราพยายามจะ interactive พยายามจะมีสิ่งลูกเล่นต่างๆเพื่อจะดึงดูดคนที่หลากหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับแล้วก็ในปีนี้เองจริงๆแล้วเรายังมีเพิ่งเพิ่งเปิดเป็นเทศกาลไปอันนึงแต่เป็นเทศกาลชั่วคราวนะครับ
อืมค่ะ
จะเป็นเทศกาลที่นำเดี๋ยวนี้ศิลปิน คนไทยเนี่ยเริ่มนำหนังที่เป็นหนังที่เราอนุรักษ์นะครับที่ใช่หนังเล่าเรื่องหนัง archive footage หนังข่าวเนี่ยเอาไปประกอบงานศิลปะของเขา
อืม
เป็นเป็น video art เป็นอะไรต่อไปอะไรเนี่ยเราก็รวบรวมคนเด่นๆเนี่ยที่ไปจัดแสดงไปทั่วโลกเลยมาจัดแสดงที่หอของเรานะครับ
ค่ะ
ใครที่อยากสนใจก็ให้มาดูกัน เพราะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นโอกาสเดียวที่เรารวบรวมหกศิลปงานหกศิลปินเนี่ยมาจัดแสดงที่นี่นะครับ แล้วก็มี footage ต้นฉบับที่เขาเอาไปใช้เนี่ยมา มามาวางให้ดูด้วยสะท้อนกันเป็น reflection กันของสองงานระหว่างปัจจุบันกับอดีตนะครับ คุณจะได้เห็นเลยว่าภาพยนตร์จริงแล้วเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆ มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงอย่างเดียว แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงสังคมประวัติศาสตร์ แล้วก็ยุคสมัยต่างๆ ได้อย่างดีครับผม ถ้าถ้าพูดถ้าพูดตรงๆนะครับ หอภาพยนตร์เรา สี่สิบ ปีเนาะ ก็เราก็มีผู้กำกับตั้งแต่คนยังไม่เป็นผู้กำกับเลยนะ แค่เป็นนักศึกษาภาพยนตร์สนใจ
ค่ะ อืม
เข้ามาดูเข้ามาเอ่อคุยเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วปัจจุบันกลายเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงก็ก็มี
ค่ะ
นะครับเอ่อ เขามองเราเป็นแหล่งองค์ความเป็นแหล่งเขาเรียกแหล่ง resource เอ่อแหล่งทรัพยากรด้านภาพยนตร์เขามาดูหนังที่เราที่เราเก็บสะสมไว้ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วเอาไปสร้างสรรค์งานที่โดดเด่นนะครับมีหลายคนมาก
อืม
แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่งของหอภาพยนตร์เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันใช้เวลาเวลาในการพิสูจน์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเขาไม่ได้แบบมาวันนี้พรุ่งนี้แกพุ่งกับใหญ่ ใช้เวลาสิบปี
อืม
ยี่สิบปี แต่มันเห็นผลแล้วเราก็จำได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่ตั้งแต่
ค่ะ
มัธยมมันมาที่เรานะอะไรอย่างเงี้ยเรายังเคยรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจริงผู้กำกับดังๆหลายท่านเนี่ยนะครับตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยก็แวะเวียนมาที่หออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูหนังมาอะไรต่อมีอะไรตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่หอศูนย์เจ้าฟ้าเนี่ยก็มีหลายท่านด้วยกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ คือที่ฟังมาทั้งหมดนี้คือสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ฟรีเลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ใช่ครับที่หอนะครับเราเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับแล้วเราก็ไม่ใช่มีแค่นิทรรศการหรือพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเดียวนะครับเรามีห้องสมุดด้วยซึ่งห้องสมุดเองเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดภาพยนตร์โดยเฉพาะเรามี
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งหนังสือที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งไทยและเทศนะครับเราพยายามรวบรวม ข้อมูลที่หลากหลายนะครับสามารถมาศึกษาหาข้อมูลได้แล้วก็มี บูธสำหรับดูภาพยนตร์ที่เราเก็บสะสมไว้ก็สามารถมาดูได้เช่นกันครับ
ทั้งหมดนี้นะคะนับว่าภาพยนตร์มีบทบาทสำคัญในการสร้างจินตนาการให้คนได้เห็นสิ่งต่างๆที่ชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นมุมมองโลกทัศน์ที่เปิดกว้างรวมถึงสะท้อนให้เห็นว่าหนังคือผลผลิตที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นๆนอกจากนี้นะคะภายในหอภาพยนตร์มีนิทรรศการลานไปดวงจันทร์ลานสำหรับจัดแสดงประดิษฐกรรมประเภทถ้ำมองแบบต่างๆทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศและนิทรรศการใหม่ๆล่าสุดนะคะแกลเลอรี่ภาพเคลื่อนไหวซึ่งชวนให้ผู้ชมนะคะเดินสำรวจคลังประวัติศาสตร์ที่หลอมกาลเวลาและความจริงที่เคลื่อนไหวในภาพยนตร์โดยนำเสนอผ่านผลงานของศิลปินร่วมสมัยของไทยที่ได้นำฐานข้อมูลจากความทรงจำและประวัติศาสตร์จากฟุตเทจภาพยนตร์ร้อยเรียงเข้ามาสร้างสรรค์ผ่านมุมมองแบบพหุทัศน์ สำหรับหอภาพยนตร์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีโปรแกรมท่องเที่ยวนะคะ หรือใครที่กำลังมองหาโปรแกรมพาน้องๆหนูๆนะคะ เที่ยวรับปิดเทอมอยู่นะคะ ลองมาเปิดโลกทัศน์ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชน ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ